อือรือราชา หรือว่าปู่อือลือนั่นเองครับ ซึ่งปู่อือลือเนี่ยนะครับเป็นเทพที่อาศัยอยู่บนสวงสวรรค์ครับ แต่ท่านถูกสาปให้กลายเป็นพญานาคลงมาปกครองเมืองบาดาลครับ ซึ่งก็เชื่อกันว่าคือบึงโขงหลงที่จังหวัดบึงกาฬณปัจจุบันนี้แหละครับ ซึ่งณที่แห่งนี้เองครับเป็นที่ที่พญานาคและมนุษย์เนี่ยอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับแต่ก็อยู่กันไปได้ไม่นานครับก็เกิดเรื่องราวอันไม่เหมาะสมเกิดขึ้นครับนั่นก็คือบริวารของปู่อือลือที่เป็นพญานาคเนี่ยเกิดไปมีสัมพันธ์สวาทกับมนุษย์ครับซึ่งถือเป็นเรื่องที่ผิดจารีตอย่างรุนแรงนะครับดังนั้นปู่อือลือเนี่ยจึงได้ทำการลงโทษบริวารของตนเองโดยการสาปให้กลายเป็นหินเพื่อลงโทษครับซึ่งก็เชื่อกันว่าบริวารของปู่อือลือที่ถูกสาปนั้นยังคงนอนขดกายอยู่ตรงบริเวณภูลังกาแห่งนี้เองแหละครับแต่ว่าจะมีสภาพกลายเป็นหินเหมือนกับที่เราเห็นบริเวณถ้ำนาคาปัจจุบันนี้เองครับผมซึ่งตรงนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไงต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะโดยจากตำนานตรงส่วนนี้เองก็มีการเล่าต่อกันมาอีกนะครับว่าหนทางของการพ้นคำสาปของอือลือราชาเนี่ยนะครับบริเวณบึงโขงหลงแห่งนี้จะต้องกลายเป็นอาณาจักรใหม่หรือเมืองใหม่ขึ้นมาอีกครั้งนั่นเองครับซึ่งชาวบ้านก็เชื่อกันนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจังหวัดบึงกาฬยังไม่ได้เป็นจังหวัดเหมือนปัจจุบันนะครับแต่พอได้สถาปนาขึ้นมาเป็นจังหวัดบึงกาฬเนี่ยมันก็อาจจะหมายความได้ว่าบริเวณบึงโขงหลงแห่งนี้ได้กลายเป็นอาณาจักรใหม่หรือเมืองใหม่เกิดขึ้นจริงแล้วนั่นเองครับจึงทำให้คำสาปของอือลือราชาเนี่ยเริ่มคลายลงนั่นเองครับซึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ถ้ำนาคาแห่งนี้เริ่มปรากฏเป็นลักษณะของพญานาคที่ชัดเจนขึ้นนั่นเองครับผม